สำหรับใครที่มีมอเตอร์ไซค์นะที่เบาะขาดเบาะเปื่อยเบาะยุ่ยนะหน้าฝนอย่างเงี้ยมีปัญหาแน่นอนนะการที่จะไปเปลี่ยนนะเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะจะหุ้มเบาะใหม่ก็เสียเงินเยอะเสียเวลาซื้อใหม่ก็แพงนะ นะทางเลือกก็คือเนี่ยแนะนำนะฮะที่หุ้มเบาะมอเตอร์ไซค์นะ หนานุ่มสบายนะราคาถูกไม่กี่สิบบาทนะทำมาจากหนัง พี ยู หนาระบายความร้อนกันน้ำกันฝนได้ดีมากๆเลยนะฮะนะพื้นนี่บุนุ่มสบายนะมาพร้อมกับตีนตุ๊กแกนะใช้ล็อกติดกับเบาะเก่านะจะได้ไม่ต้องตูดเปียกอีกต่อไปนะ ติดตั้งง่ายๆเลยนะครับ ตัวหุ้มนี่นะฮะมันจะมีหลายไซส์ตั้งแต่ไซส์ M นะถึง สอง เอ็กซ์ แอล นะก็ต้องดูไซส์ขนาดของ เบาะด้วยนะว่าไซส์อะไรนะเลือกให้ตรงนะนี่นะครับใส่ลงไปเลย นะหุ้มพอดีเลยนี่นะ นี่นะครับแล้วเราก็เอาตีนตุ๊กแกเนี้ยล็อกไว้นะ ติดตั้งง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาฝนตกนะหรือว่าแดดออกนะมันก็ระบายความร้อนดีๆออกมาด้านล่างเบาะนี่นะ นะ เวลาฝนตกเบาะมันก็ไม่เปียกนะเนี่ยติดตั้งง่ายๆ นี่นะใครที่อยากจะได้นะกดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะเขาจัดโปรอยู่นะนะเบาะหุ้มมอเตอร์ไซค์เนี่ยทำมาจากหนัง พี ยู หนากันน้ำกันฝนนะ นุ่มสบายนะระบายอากาศได้ดีนะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงจัดไปครับ